ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเจี๊ยบโมบายทีนะครับ นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอาการของ iPhone หก เอส นะครับ ตัวนี้นะครับที่ ผมกำลังไล่อยู่นะครับ อาการตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าหน้าจอ ไฟไม่ขึ้นภาพนะครับ ไม่ขึ้นภาพผมก็ไม่สนใจแล้วครับ เล็งไปที่ Connect Display เลยนะครับ ระบบไฟจอเลย ถ้าใช้ชื่อก็คือ พี พี แอล ซี เอ็ม บี แอล Anode Con นะครับ ตัวนี้ลายขาสามนะครับ ลายที่ขาสาม ครับ อ่ะ ไปดูกันครับ ลายที่ขาสามนะครับ ผมใช้มิเตอร์นะครับ จิ้มเลย นะครับ นะครับแป๊บนะ ขาสามที่ซ็อกเก็ตก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ นะครับ ใช้มิเตอร์จิ้มเลย เช็คเลยนะครับ เอาลายไฟบวกก่อนเลย นะครับ ซึ่งเขาก็ทำมาแล้วนะครับ จิ้ม ครับ เห็นค่าไหมครับลายนี้เรียบร้อยนะครับ ช็อตลงกาว นะครับ ช็อตลงกาว นะครับ จากที่ไล่วงจรแล้วนะครับ ก็ นะครับ ถ้าคนที่ไล่เป็นนะครับ ตรงนี้ผมรู้ว่า น่าจะมาเรียนรู้นะครับ ก็จะผ่าน เอ่อ เอฟ แอล นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ครับ ครับ นะครับ เอ่อ เอฟ แอล สี่สองหนึ่ง นะครับ โทษที นะครับ สี่สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอ่อ วิ่งต่อไปที่นะครับ นะครับ นะครับ ก็จะวิ่งมาผ่าน C สองตัวนะครับ นะครับ ก็คือ เอ่อ C สี่สองศูนย์สาม แล้วก็ C สี่สอง C สี่ศูนย์สองสอง นะครับ ซึ่งสองลายนี้นะครับ เป็นลายไฟที่ออกมาจากวงจร แอล อี ดี Backlight นะครับ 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 ตรงนี้นะครับ คือที่ ซี สี่ศูนย์สองศูนย์ เอ้ย ยู สี่ศูนย์สองศูนย์ นะครับ ออกไว้นี่นะครับ ผ่าน C สองตัวครับ มาดูแนวทางของผม ถ้าแบบนี้ช็อตก็หวานหมูผมแล้วครับ นะครับ ผมใช้เทคนิคของผมนะครับ ในการหาตัวช็อตเลย นะครับ ดู นะครับ ดูให้ดีนะครับ สูตรผมครับ นะครับ ไม่จำเป็นต้องวุ่นวายนะครับ เราแค่เรียนรู้นะครับ เขาทำมาแล้วนะครับ เขาทำมาแล้ว อาการตัวนี้ แล้วตัวนี้นะครับ พอใส่ สะพายแล้วก็กินกระแสเลยนะครับ กินกระแสเลย ดูนะครับ ผมจะหาตัวที่ช็อตนะครับ ในลายนี้มีสองตัว ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวนะ ครับ ก็คือตำแหน่ง ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ออกมาจากเม็ดนี้นะครับ ตามวงจรนะครับ เงื่อนไขตามวงจร อันนี้เป็นเทคนิคการเรียนรู้วงจรนะครับ ผมบอกเลยรู้เลยนะครับ เราต้องรู้เส้นทางของไฟนะครับ เรา จะไปมั่วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำอะไรดูนะครับ นะใช่ไหมขากาว โอเค นะครับ เมื่อผมรู้ว่าลายนี้ช็อตนะครับ ผมแค่หาเงื่อนไขการ จะกระแทกไฟเข้าไปทั้งการใช้ supply การเล่น supply นะครับ ก็จะเจอแบบนี้ครับ มาดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ตัวที่ช็อตนะครับ แต่แบบนี้ก็หวานผมแล้วนะครับ iPhone หก เอส ไฟ backlight ไม่ขึ้นนะครับ หวานผมนะครับ ก็คงรู้ว่าต้องทำยังไงต่อไป นะครับ ผมสอนซ่อม iPhone แบบง่ายๆ ผมย้ำเลยว่าแบบง่ายๆ นะครับ แต่ เนื้อหาที่ผมจะสอนนี้เป็นแบบมือโปรนะครับ ผมบอกเลย ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ถ้าได้เรียนคอร์สของผม ผมบอกเลยว่า ท่านจะเป็นมือโปรนะครับ ซ่อม iPhone อย่างมืออาชีพ เราไม่ได้ยกมั่วนะครับ การเรียนรู้ของผมคือการอ่านวงจร แนววิเคราะห์นะครับ แนววิเคราะห์ ผมบอกเลยว่า หลักการอ่านวงจรเชิงวิเคราะห์นี้ซ่อมเครื่องได้ง่ายนะครับ นะครับเรียนรู้การวงจรจากผมใช้เทคนิคจากผมวิธีแนวทางของผมทั้งหมดผมดีจะมอบให้ นะครับในคอร์สวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับสิบหกท่านเท่านั้นนะครับ เต็มคือปิดนะครับโอนจองที่นั่งอย่าลังเลครับระวังนะครับใกล้ถึงวันแล้วก็ไม่มีที่นั่ง ถ้าจะรอรอบต่อไปก็ไม่รู้วันไหนนะครับ ผมจะมีเวลาสอนช่วงไหนก็ต้องรอกันไปถ้าไม่ทันรอบนี้นะครับแนวทางการซ่อมของผมนี้ผมบอกเลยว่า พิสดารแต่ ทำงานได้จริงนะครับผมบอกเลยเป็นวิธีการที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับไม่มีใครสอนนะครับแนวทางของผมตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าวงจรนี้ก็มีอาจารย์ผมสอนนะครับสองท่านนะครับก็เป็นอาจารย์จากเมืองไทยอยู่แล้วนะครับที่เป็นคนสอนผมเรื่องการอ่านวงจร ครับส่วนแนวทางวิเคราะห์การซ่อมงานแนวทางการหาจุดเสียผมเป็นคนคิดเองนะครับไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร ผมบอกเลยว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบใครวิธีการหาตัวช็อตวิธีการวัดลาย วัดแบบไหนเพื่อหาคำตอบนะครับ สนใจเรียนรู้หลักสูตรของผมช่างเจี๊ยบโมบายทีมโอที่นั่งจองก่อนได้นะครับไว้เจอกันนะครับสำหรับท่านที่อยากจะ เก่งในวันหน้า ผมยินดีจะมอบวิชาให้อย่างเต็มใจบอกเลยว่าไม่มีกั๊กแล้วผมบอกเลยว่า iPhone หก ของผมนี้นะครับเนื้อหาการสอนมาจากเมืองจีนนะครับเป็นหนังสือจากเมืองจีน นะครับซึ่งเป็นแนวใหม่ผมบอกเลยว่าเป็นแนวใหม่ นะครับในการใช้สอนให้ทุนให้หาจุดเสียลองมาเรียนดูครับว่าคอร์สนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนโอเคนะครับสวัสดีครับ